กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือแจ้งสั่งการให้ทุกส่วนราชการหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ พิจารณาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในราชการแทนรถยนต์เดิมที่จะหมดอายุการใช้งานหรือที่จะต้องจัดซื้อจัดจ้างใหม่เพื่อรองรับภารกิจใหม่หรือผู้ดำรงตำแหน่งใหม่นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งหนึ่งศูนย์หกแปดลงวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นเรื่องของการสนับสนุนการผลิตและการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากสำนักงาน จากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่าในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีเสนอว่าตามที่รัฐบาลเนี่ยเขาได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาสนับสนุนรัฐบาลจะไม่ละเลยในเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติสานต่อนโยบายเพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียนในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ และจะใช้การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นพลังงานเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาดังกล่าว ผ่านการส่งเสริมการผลิตและการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า นะครับการใช้ยานยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์นะครับซึ่งกำหนดเป้าหมายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ร้อยละสามสิบ ของกำลังการผลิตยานยนต์ภายในประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จึงสั่งการให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงาน ของรัฐเนี่ยพิจารณาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในการในราชการแทนรถยนต์เดิมที่จะหมดอายุการใช้งานหรือที่จะต้องจัดซื้อจัดจ้างขึ้นใหม่นะครับทีนี้เราไปดูใน หนังสือของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ในเรื่องของการแจ้งไปยังกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการสนับสนุนการผลิตและการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์นะครับซึ่ง เขาขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้นะครับหนึ่งก็คือให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐพิจารณาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้แทนรถยนต์เดิมที่จะหมดอายุการใช้งานหรือที่จะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็สองเนี่ยให้กระทรวงคมนาคมร่วมกัน ร่วมกับกระทรวงการคลังพิจารณากำหนดมาตรการและมาตรฐานเพื่อขับเคลื่อนการปรับเปลี่ยนรถสาธารณะทุกชนิดเช่นรถโดยสารประจำทางรถยนต์รับจ้างรถแท็กซี่สามล้อให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าและดำเนินการตามขั้นตอนให้ถูกต้องเพื่อให้มีผลใช้บังคับโดยเร็วต่อไป สาม ให้กระทรวงพลังงานร่วมกับกระทรวงคมนาคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการใช้งานตามความจำเป็นเร่งด่วนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สี่ ให้กระทรวงคมนาคมประสานความร่วมมือกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรม สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะศึกษาและกำหนดนโยบายและมาตรการรองรับการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์สันดาปภายในมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเช่นการส่งเสริมให้เกิดตลาดรถยนต์ใช้แล้วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าการส่งเสริมผู้ประกอบการซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้าการกำจัดรถยนต์ที่หมดอายุการใช้งาน และการนำชิ้นส่วนรถยนต์ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่รวมถึงการกำหนดหลักเกณฑ์ให้ค่าเบี้ยประกันภัยประกัน รถยนต์ไฟฟ้ามีความเหมาะสมและก็จูงใจให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น และ ห้า ให้กระทรวงกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นหน่วยงานหลักร่วมกันกับกระทรวงการคลังสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พิจารณากำหนดนโยบายและมาตรการเพื่อส่งเสริมให้เกิดห่วงโซ่อุปทานยานยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศอย่างครบวงจรโดยเฉพาะการผลิตชิ้นส่วนสำคัญเช่นแบตเตอรี่ และระบบส่งกำลังด้วยไฟฟ้าภายในประเทศ เพื่อรองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศและรองรับการเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนสำคัญของภูมิภาคต่อไปนะครับนี่เป็นหนังสือของ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับที่แจ้งมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ พิจารณาในการจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในส่วนราชการนะครับแทน รถเดิมที่จะหมดอายุการใช้งานหรือจัดซื้อจัดจ้างขึ้นใหม่เพื่อรองรับภารกิจใหม่ นะครับหรือผู้ดำรงตำแหน่งใหม่ ตรงนี้นะครับก็เป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยฉบับล่าสุดนะครับ